เจ้ากรมการทหารช่างร่วมพิธีต้อนรับทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2558 ผลัดที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 20 พฤษภาคม 2558 ณ บริเวณสนามหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่าง ค่ายภาณุรังษี ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี พลโทสถาพร สีมาสุรารักษ์ เจ้ากรมการทหารช่าง ได้มาเป็นประธานในพิธีต้อนรับทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2558 ผลัดที่ 1 มีจำนวนทั้งสิ้น 740 นาย พร้อมมอบธงประจำหน่วยฝึกให้กับผู้ฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกที่ 1 และหน่วยฝึกที่ 2 กองบริการกรมการทหารช่าง หน่วยฝึกที่ 3 กรมการทหารช่างที่ 21 หน่วยฝึกที่ 4 กองพันทหารช่าง 111 หน่วยฝึกที่ 5 กองพันทหารช่าง 51 หน่วยฝึกที่ 6 กองพันทหารช่าง 602 และหน่วยฝึกที่ 7 กองพันทหารช่างเครื่องมือพิเศษ จากนั้นก็กรมการทหารช่างยังได้กล่าวต้อนรับพร้อมกล่าวให้โอวาทแก่ทหารใหม่เพื่อที่จะเข้ารับการฝึกระยะเวลา 10 สัปดาห์ โดยจะเสร็จสิ้นการฝึกประมาณเดือนกรกฎาคม 2558 เพื่อให้ทหารใหม่เกิดความภาคภูมิใจและอบอุ่นใจที่ได้มีโอกาสรับใช้ประเทศชาติในการเป็นทหารกองประจำการ และจะอยู่ในระเบียบวินัย อีกทั้งยังได้รู้จักผู้บังคับบัญชาและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกรมการทหารช่างและหน่วยขึ้นตรงของกรมการทหารช่าง
เพื่อประเทศชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งวินัย และเกียรติศักดิ์ ของทหาร ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติตามคำสั่ง โดยเคร่งครัด
โคตรพัฒน์ หน่วยฝึกที่ 2 กองพันบริการกองบริการกรมการทหารช่าง ร้อยโทธวัชชัยมีโชค หน่วยฝึกที่ 3 กรมทหารช่างที่ 21 ร้อยตรีเจษฎาพิมพ์ฤกษ์
2558 ผลัดที่ 1 ที่รักทุกนาย วันนี้เป็นวันแรกที่ผมพลโทสถาพรศรีมาสุรลักษณ์เจ้ากรมการทหารช่าง ซึ่งเป็นผู้บัญชาสูงสุดของกรมการทหารช่าง และเป็นหัวหน้าเหล่าทหารช่าง ได้มีโอกาสมาพบปะทหารใหม่อย่างเป็นทางการ กรมการช่างขอต้อนรับทหารใหม่ทุกนายสู่บ้านทหารช่าง ด้วยความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง นับตั้งแต่ทหารใหม่ได้เข้ามาในกรมการทหารช่าง ผมได้ติดตามการฝึกของทหารใหม่ และได้เห็นว่าทหารใหม่ทุกนายมีความตั้งใจและสนใจการฝึกเป็นอย่างดี รวมทั้งได้เรียนรู้ถึงกฎระเบียบต่างๆทางทหาร ซึ่งทหารใหม่คงจะรู้สึกได้ว่าแตกต่างจากการเป็นพลเรือน ทั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการปฏิบัติงานและการอยู่ร่วมกันของทหารใหม่ทุกนาย
พลทหารพีมกิจพัดพิงหน่วยฝึกที่1ขออนุญาตตอบครับกรุงเทพครับ
แปลว่าอะไร
จบม.3 ครับ
โรงเรียนอะไร
อนุญาตตอบครับ อยู่โพธารามครับราชบุรีครับ
เหรอเรียนจบอะไรมาเนี่ย
ม.3 ครับ
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงครับ
เหรอแล้วมีลูกยังเนี่ย
ยังครับ
นัดไง
กับผมพลทหารณัฐนัยฉลาดเอี่ยมเป็นฝึกที่2ขออนุญาตตอบครับ
บ้านอยู่ไหน
ราชบุรีครับ
เหรออำเภออะไร
อำเภอจอมบึงครับ
ที่บ้านทำอะไร
ทำนาครับ
คิดถึงบ้าน